นโยบาย Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ นั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ นี่เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ภาครัฐออกมา หวังว่าจะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ เราสามารถเริ่มช้อปปิ้งซื้อสินค้าและบริการกันได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยเราสามารถนำหลักฐานก็คือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่บรรดาร้านค้าต่างๆเขาออกให้เรานั้นเนี่ยมาเก็บเป็นหลักฐานแล้วก็นำไปยื่นภาษีเงินได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราไม่ได้ยื่นปีนี้นะคะ เราจะยื่นกันต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ โดยสินค้าและบริการนะคะที่เราสามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้เนี่ยสูงสุดก็คือ ห้าหมื่น บาทนั่นเอง โดยสามารถแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มค่ะกลุ่มแรกนะคะก็เป็นสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็มีกลุ่มที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม สามารถหักลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท ส่วนที่สองนะคะเป็นส่วนที่หักลดหย่อนได้เพิ่มจากจำนวนเมื่อสักครู่นี้ ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สองหมื่น บาท ในกรณีนี้นะคะก็คือสินค้าได้แก่สินค้า โอท็อป ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนแล้ว สินค้าหรือบริการจากวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนต่อกรมส่งเสริมการเกษตร สินค้าหรือบริการจากวิสาหกิจเพื่อสังคมที่จดทะเบียนต่อสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม ที่น่าสนใจก็คือว่าส่วนแรกนะคะเราซื้อได้สูงสุดก็คือ สามหมื่น บาทค่ะ แต่ส่วนที่สองที่เป็นกลุ่มสินค้า โอท็อป เนี่ยเป็นส่วนเพิ่มนะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วเราสามารถช้อปปิ้งสินค้า โอท็อป วิสาหกิจชุมชนได้เต็มที่เลย สูงสุดก็คือ ห้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ คราวนี้ลองมาดูนะคะว่าสินค้าที่ไม่ร่วมโครงการ Easy E-Receipt มีอะไรกันบ้าง ค่าซื้อสุรา เบียร์ และไวน์ ค่าซื้อยาสูบ ค่าซื้อน้ำมัน ซื้อก๊าซ ค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าสำหรับเติมยานพาหนะ ค่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้ก็ยังมีค่าบริการที่ตกลงการให้บริการ และผู้รับบริการสามารถใช้บริการดังกล่าวนอกเหนือจากระยะเวลา เช่นพวกค่าสมาชิกต่างๆ ค่าเบี้ยประกันวินาศภัย ค่าบริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยว ค่าที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม ส่วนเมื่อซื้อสินค้าช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีแล้วอยากจะรู้ว่าเราช้อปปิ้งไปได้ประหยัดภาษีไปจำนวนเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าที่เราใช้สิทธิ์ไป แล้วก็รวมถึงฐานภาษีของเราด้วย ดังตารางต่อไปนี้ค่ะรู้แบบนี้แล้วนะคะ จะได้คำนวณกันให้ดีค่ะว่าการจะช้อปปิ้งของเรานั้นคุ้มค่าหรือไม่